มีข้างหลังด้วยนะ ปุ้ม
ดูสิ
ลูกโดด ลูกโดด
เลขอะไร
มันออกทุกปีนะของเราอ่ะ
โอ้ย นะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ
โอ้ย เอาผูกไว้ ผูกไว้
นี่ความฝันเป๊ะเลยนะ ธรรมดาต้องแบบฝันแล้ว
จุดได้ 94 เหมือนกันหน้าบ้านอ่ะ
เออ
เอาชุด เอาหอยไว้แล้ว หอยไว้จะได้เห็น
เอานะ หอยเจ้าเบิ่งเจ้าจำได้วะ
3
เออ
96 อ่ะ
93 เออ
เอาหอยไว้
93 94 469
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
เลขสามตัว
เออ
เลขสามตัว
ซื้อไว้เล่าอื่นพอดีเลยกู
จะเฮงกันรอบบ้านแล้ว
สงสัย สงสัย เอาแฟน
เนี่ย ผมฝันว่าเขาเอาเลขมาให้ ไปรษณีย์
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่หกใบ มึงกลัว
เอาหอยแล้ว หอยไว้ให้เขา
ตรงความฝันคุยเลยว่ะ
หอยไว้จะได้เห็น
มันมาไปรษณีย์เอาเลขมาให้ไหม
เออ เอาอีหลีแล้ว เราไปมาแก้ไขความฝันนำกันเนี่ย
เดี๋ยวบอกจะ
โอเค
จะฟังเลยวะ เออ เราไปรษณีย์เอาของมาให้
เออ
ของเราว่าพ่อแม่พ่อแม่นั่นบังคับเอาให้อยู่น่ะ
เออ เพิ่นก็เลยได้ให้
ให้ครับ
เอาใส่เชือกตัวนี้ล่ะจ๊ะ
เราไปกล้องไปขยะแล้วตรงนั้นจะเผาแล้ว
เลข 469
นะ แต่ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ผมฝันว่าไปรษณีย์เอาของมาให้ บ้านเลขที่ 69/9 เอ้ย -9-1 ผมว่ามันบ่แม่นนี่ครับ บ้านเลขที่ผมไม่ต้องกลับมันหรอก แม่นมันว่า